หมอเกตฮะแพทย์หญิงเกตกมลเปลี่ยนสมัยหลังจากที่มีคนจับผิดฮะวุฒิปริญญาเอกของเธอเนี่ยที่จบมาจาก California University อ่ะบางคนด้วยความเคารพบอกเป็นมหาวิทยาลัยห้องแถวบ้างล่ะเป็นแค่สถานที่เทียบวุฒิบ้างล่ะจนถึงขนาดทนายเดชากิติวิทยานันท์เป็นทนายความให้กับหมอเกตจำได้ใช่ไหมฮะวันศุกร์ตอนแรกหมอเกตจะแถลงข่าวตอนหลังไม่ไหวฮะหมอเกตโอ้โหบอกว่าไม่สบายเลยนะคุณผู้ชมฮะล่าสุดคุณผู้ชมมันมีข่าวต้องใช้คำว่า
อา
fake news บางคนบอกว่ากกพก็ยังมีการรับรองไม่ใช่เหรอปรากฏถึงขนาดสำนักงานข้าราชการพลเรือนหรือกพออกเอกสารว่าไม่เคยรับรองวุฒิการศึกษาจากสถาบันดังกล่าวและกพบอกว่าจะดำเนินคดีคนที่ปล่อยข่าวนี้หรือปล่อยข่าว fake news นี้ด้วยครับ ทางด้านของสำนักงานกพนะหรือว่าสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมฮะได้มีการเผยแพร่เอกสารชี้แจงกรณีที่มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารว่าสำนักงานกพได้รับรองคุณวุฒิจาก California University California University FCE สหรัฐอเมริกา ห้า ข้อใจความสำคัญมีดังนี้ฮะก็คือว่าคือคุณผู้ชมปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะรับราชการมันต้องมีการไปเทียบวุฒิถูกไหมฮะถ้าเป็นวุฒิที่มาจากต่างประเทศ
อืม ค่ะ
กพก็ชี้แจงฮะว่ากพเนี่ยมีอำนาจหน้าที่รับรองคุณวุฒิของผู้รับปริญญาประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือคุณวุฒิอย่างอื่นเพื่อประโยชน์ในการบรรจุและแต่งตั้งเป็นราชการพลเรือนและกำหนดอัตราเงินเดือนหรือค่าตอบแทนซึ่งกรณีวุฒิการศึกษาจากต่างประเทศสำนักงานกพจะพิจารณารับรองจากสถาบันการศึกษาที่รับการรับรองวิทยาฐานะสถาบันการศึกษาจากหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายของประเทศนั้นๆให้บรรจุข้าราชการได้โดยที่สหรัฐอเมริกาไม่มีหน่วยงานภาครัฐที่ทำหน้าที่รับรองดังนั้นสถาบันการศึกษาใดๆในสหรัฐอเมริกาจึงต้องรับการรับรองวิทยาฐานะจากหน่วยอิสระที่ไม่ได้มุ่งหวังกำไรทีนี้เอาเจาะจงเลยกรณีสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาในรัฐแคลิฟอร์เนียจะต้องรับการรับรองจาก
ค่ะ
The ดับเบิลยู เอ ซี นะฮะ Senior College and University Commission หรือว่า ดับเบิลยู เอส ซี ยู ซี ซึ่งกรณีสถาบันการศึกษาที่เป็นข่าวขออนุญาตเอ่ยชื่อแล้วกันก็คือ California University เนี่ยนะฮะสำนักงานกพตรวจสอบแล้วไม่มีส่วนราชการหน่วยงานใดส่งข้อมูลของผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการศึกษาดังกล่าวมาให้สำนักงานกพพิจารณารับรองแต่อย่างใดและจากการตรวจสอบฐานข้อมูลการรับรองพบว่าหน้าจอที่ระบุว่าสำนักงานกพเนี่ยรับรองคุณวุฒิสถาบันการศึกษามหาวิทยาลัยแห่งนี้เนี่ยนะฮะไม่ใช่ฐานข้อมูลจากสำนักงานกพแต่อย่างใดดังนั้นกพก็เลยบอกเลยฮะคุณผู้ชมบอกว่าในกรณีที่มีการให้ข้อมูลที่พาดพิงและทำให้สำนักงานกพเสียหายสำนักงานกพขอสงวนสิทธิดำเนินการตามกฎหมายกับผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับ
อา ค่ะ